รายการนี้เหมาะสำหรับสาววายและชาววาย คนไม่วายดูได้ แต่ระวังหัวใจละลาย กลายเป็นสายวายเต็มตัวนะจ๊ะ
เฮ้ยพอนะเธอ ไปพ่นปากมาแล้ว เธอถ้าไม่ถ้าไม่ได้เป็นดาราเธอจะเป็นนักร้องปะเธอจะเธอเคยคิดอยากเป็นศิลปินอื่นไหม
เตรียมหา
ศิลปินอื่น
เปรี้ยวกิน
กราบขออภัยทุกคนนะคะสำหรับสองเทปที่มันเกิดขึ้นมาแล้วนะคะนั่นก็คือเรื่องเสียงนะคะ อันนี้ก็คือได้รับคำติคือเยอะมาก แล้ววันนี้นะคะโจก็เลยมาที่ร้านนี้เลย ชื่อร้านว่า Pro Plug In ที่ Fortune Tower นั่นเองนะ การที่เรามีปัญหาเรื่องเสียงเหตุผลหลักๆมันเป็นเพราะอะไร
อาจจะเป็นเพราะว่าคุณภาพไมค์เสียงอาจจะไม่ค่อยดีแบบ
อ่าซึ่งอันเนี้ยมันถือว่ามันจะตอบโจทย์เอานี่คือรุ่นอะไรคะ
เป็นรุ่น Singo ครับผมก็เป็น
จ้ะ
G จี วัน เอ ทูก็
เปิดซีในนี้มีอะไรบ้างฮะ
ก็มาถึงนะฮะมันจะเป็นตัว soft case แบบนี้ ก็จะมีเป็น
ค่ะ
transmitter สองตัว ตัวรับตัวนี้สายชาร์จ
ที่สำคัญเขาบอกว่าแบตทนมากรุ่นนี้
ใช่ อยู่ได้ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงเนาะ Wi-Shield ตัวนี้
สมมุติว่าเราจะไปถ่ายบนฮอ
ใช่ เสียงลมในฮอก็จะไม่เข้า
ให้แบบ บ้าบอ เพราะว่ามันก็จะกันลมไปได้เลยด้วยตัวนี้นะคะ อ๋อ อันนี้ก็คือ
อะไรประมาณนั้นนะครับ
โอ้ยนี่พิเศษมากๆ เพราะว่านี้รุ่นอื่นๆที่เราดูมาเขาไม่แถมค่ะ
ก็สายที่จะเอาไว้เชื่อมกับพวกสมาร์ทโฟน
อืม
แล้วก็เชื่อมกับกล้อง
ความพิเศษนอกจากนี้มันมีอะไรอีกคุณพี่จ้ะ
เป็นฟิลเตอร์ เป็น low cut filter ที่แบบเสียงลมที่มาจาก background noise ด้านนอก
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็สามารถตัดตัดไปเลย
ที่สำคัญมันยังราคาถูกกว่ารุ่นอื่นด้วย
อือฮึ เพราะว่าตัวนี้อยู่ค่าตัวอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย ตัวไมค์สองตัวนะใช่
ก็คือคุ้มมาก ๆถ้าสมมติซื้อตัวนี้
คุ้มมากๆ
ตัวสัญญาณเขาอะสามารถรับส่งสัญญาณได้ไกลมาก
จ่ายถึง ห้าสิบ เมตร
เรียกว่าเหมือนมันรวมทุกอย่างกับคนที่จะทำเป็นยูทูบเบอร์คนที่จะสร้างสร่รค์รายการที่พิเศษมาก
ใช
ๆ เขาบอกว่าซินโก้อะคือที่นี่ที่เดียวที่มีสิทธิ์ในการนำเข้า
ใช่
ถ้ามาซื้อที่นี่ก็คือรับประกันได้ว่ามันคือของแท้แน่นอน มีประกันด้วย
มีประกันด้วย
อ่า อ่ะวันนี้ขอบคุณคุณเบนซ์พี่เบนซ์มาก
ได
ๆ เลยนะคะ
้
ตะแดนและแล้วนะคะ ช่องโซโซเซของเราก็มีไมค์ wireless เป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> ขอบคุณร้านโปรปลั๊กอินด้วยนะคะ ที่นี่เลยนะคะ สปอนเซอร์ให้เรานะคะ อย่างตัวซินโก้เป็นไมค์ wireless ที่แบบว่ามาครบจบในหนึ่งเดียว ช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดอยู่ใช่ไหมเราก็เลยไม่มีโอกาสที่จะได้ออกไปถ่ายทำอะไรต่างๆ นานามาให้ทุกคนได้ดู เราก็เลยทำการติดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะรีวิวให้ทุกคนได้ฟังกันแล้ววันนี้มีหนึ่งคลิปแทนคำขอโทษก็คือคลิป uncut uncut <laughs> เราจะตัด uncut หยิ่นวอร์มาให้ดูนะคะ เพราะว่าวันที่เราลงคลิปครบรอบพอดีในช่วงหนึ่งปีที่เราถ่ายทำหยิ่นวอร์มา ตัดเป็น uncut ที่ทุกคนไม่เคยได้เห็น จะมาเล่าเรื่องต่อให้มันจบ เรื่องมันเป็นยังไง มันถูกตัดออกไปยังไง เราก็จะเอามารวบรวม mix รวมกัน ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันค่ะ
อันนี้ไม่มีอะไรเลย
มีความเป็นมาปะ
ไม่มีฮะ
ไม่มีความเป็นมา
อาจจะช้อนมากับค่ายาสีฟันก็ได้
เฮ้ย ผมเก็บเหรียญเหรียญหนึ่งไว้มันมี
คือ
มันเป็นตำนานของผมเลยแต่ว่าผ่าน
ไหนอะ
มันอยู่ในกระเป๋า
นี่คืออยากเล่าใช่ปะเอา
อ่าตัด
ผมเพิ่ง
เอาเล่าเรื่อง
ตัด
นึกได้เฮ้ย
ตัวเองก่อน
ตัดตัดอันนี้
เฮ้ย
เล่าเรื่องเล่าเรื่องตัวเองก่อนกลับไปก่อน
เอาเหรออ่ะอันนี้ก่อนอันนี้
เอออยากรู้อยากรู้ไหมอยากรู้อ่ะอะเรื่องเหรียญยังไงอ่ะลองเล่าสิ
ไม่มันเป็นเหรียญ
ตำนานเหรียญนั้นคืออะไร
เก็บไว้หรือเปล่า
เรื่องเนี้ยถ้าสมมติเล่ามาแล้วมันไม่ขำอ่ะคือจบเลยนะ
ก็
ไม่ไม่ไม่
ก็คือตัดนะ
หรือมันรวมกันไปแล้วเมื่อกี้เธอที่ที่หยิบมันออกมาเล่นน่ะ
โอ้นี่ เอาอันนี้บัตรเอารถมี
ตัวรถเมย์อ่ะ
ตัวรถมี
กลับมาที่กระเป๋า
คาดหวังกับการหยิบก้อนเมื่อกี้ออกมามากเลยมันคือ
นี่นี่นี่ คือ
เล่าดีๆนะ
โอกาสแบบหนึ่งหนึ่งในแสนหนึ่งในล้านเลยที่จะเกิดคือ
เออ ทำไมทำไม
ครั้งหนึ่งผมไปซื้อของกินมาใช่ไหม
อืม
แล้วก็ขึ้นขึ้นมาบนห้องอ่ะ แล้วคราวนี้ผมก็ถือถือไปผมก็ทำเหรียญตก
อืม
ตามห้องเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บตกไปผมเอาของไปไว้ในตู้เย็นเดินกลับมา คือเหรียญบาทอ่ะ มันตั้งบนพื้นแบบนี้
เฮ้ย
มันเป็นไปได้ไงที่เหรียญตกแล้ว
คือตั้งอยู่ในห้องเหรอหรือตั้งอยู่ข้างนอกมันมีคนมาลุงยามเขาตามเธอมาแล้วเขาเอามาตั้งอย่างนี้
ในห้อง ไม่ ในห้อง
ไม่ใช่ในห้อง
มันตั้งอย่างนี้
อ๋อเหรอ
แล้วแบบผมลองทำดูแบบเป็นพันครั้งมันไม่ได้เหมือนเดิม
อื
โอ้พระเจ้าเรื่อง
ม
perfect ที่สุดในชีวิตอะ
พระเจ้า มันเป็นความทรงจำของเหรียญอันนี้
แบบอย่างเงี้ยตกสูงแบบเนี้ยเลย
ตั้งนะ
ไม่ตั้ง
อ๋อ
<laughs> ถ้ามันตั้งก็คือวิ่ง
แล้วแบบผมลองทำแบบ
วิ่ง
ผมยังถ่ายคลิปลง story อยู่เลย
เห็นจำได้จำได้
เหล่าว่ามันเป็นนี่คือเหรียญในตำนานนั้น
ใช่แล้วแบบ
เขาลง story ไม่บ่อยไงแล้วเขาก็ถ่ายลงแต่
อย่างเงี้ย
อืม
อะไรที่แบบเนี้ยอย่างเงี้ย
อืมถ่ายเหรียญลงถ่ายอะไรลง
ใช่อะไรที่แบบเดี๋ยวยุงยุงกัดก็ถ่ายยุงกัดตัวเองเหรียญตั้งก็ถ่ายเหรียญ
เออ เอาถ่ายยุง เออ โอ้ยน่ารักว่ะ
จริงๆผมมีแบงค์ห้าสิบอีกแบงค์หนึ่ง
พอเหอะ
ทำไมมาทำไม
แต่ว่าแต่ว่ามัน
ฉันอยากฟัง
ไม่เอาออกไปแล้วจริงๆกระเป๋าตังค์เนี้ย
ทำไมแบงค์ห้าสิบมันมีอะไร
อันเนี้ย จริงๆกระเป๋าตังค์เนี้ยมันเป็นแบบมีแบบประวัติที่แบบ
เออเออเออ
ที่สุดของผมมา
เออเออ
อันนี้มันไม่มีนะ
เอาแบงค์ห้าสิบมันมันคืออะไรอยากรู้อ่ะ
อ่าอ่า
มันจะเป็นแบงค์ห้าสิบแบบเก่ามาก
เออ
ตอนนั้นผมไปกับเพื่อน แล้วคราวเนี้ย แบบซื้อของใช่ไหมแล้วผมไม่มีตังค์จ่ายผมก็เลยยืมมันไป
อืม อืม
รู้สึกยี่สิบห้าบาท แล้วคราวเนี้ยผมแบบไม่มีเศษยี่สิบห้าบาทแบงค์มีแต่แบงค์ห้าสิบ
อืม
แล้วเพื่อนเพื่อนแบบเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะผมแบบตอนนี้เลยกูตำนานเฉิดฉายแน่ผมก็เลยแบบอ่ะให้มึงเอาไปผมก็ฉีกแบงค์ห้าสิบแล้วก็ให้มัน <laughs> เพื่อนแบบช็อกเลย
ให้เหลือยี่สิบห้าบาท
เพื่อนแบบ
อืม
เชี่ยมึงโคตรโคตรโหดอะแบบ
เออ เออ แล้วมันจ่ายได้ไหมอ่ะ
ผมแบบ ไม่ผมให้มันเฉยๆเพราะว่าผมว่าตับนี้ต้องหาแน่นอน
แล้วหน้าเพื่อนเป็นแบบเหมือนเราสองคนปะ
แล้วก็หาจริงๆเพื่อนแบบ
หน้าเพิ่น
มึงสุดยอดจริงๆว่ะ
แล้วเราเพื่อนหาไหม
ฮาฮาแบบ
เอา <laughs> ทำไมเราไม่หาวะ
พูดนะแบบฮาหมดเลย มันฮาจริงๆนะ
อ๋อคือนะตอนนั้นมันหาถูกไหมล่ะเออเออ
<laughs> แต่ว่าไอ้เพื่อนที่ได้อะไม่ฮาหรอก
อืม มันไม่รู้เราไปทำอะไรแล้วเนาะ
<laughs> ใช่แล้วผมเก็บไว้
อืมเก็บเสี้ยวนั้นไว้
แต่ ใช่แต่ว่าเก็บไว้ประมาณ สามปีมั้งในกระเป๋าตังค์อะ
อืม
แล้วคราวนี้แม่แม่แบบมาทำความสะอาดมั้ง แบบแบงค์ห้าสิบอะไรเนี่ยครึ่งหนึ่งท่านเดี๋ยวแม่เอาไปแบบหาเศษมาต่อให้
อ๋อ
<laughs> แล้วก็เอาไปเลย
เฮ้ย แม่ก็เลยไปฉีกของตัวเองครึ่งหนึ่งแล้วเอามาต่อให้เรา
คือมันแบบโอ้โหถือมาตอนไหนอะแบบคิดถึงเลยแต่ตอนนี้มันมันแบบไม่ไม่ไม่อยู่
เออมันหายไปแล้วแล้วมันจะหายไปไหนตอนเนี้ยแม่ไปต่อแล้วเหรอคะ
ใช่ใช่ ไม่ไม่ได้หายไปใช่แม่เอาไป
แต่คือแม่ต่อยัง
ตอนแรก ไม่รู้เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ใจแบบแม่แม่เอาเอาไปเถอะ
เออ เออ
เออแล้วก็แบบ เออเพิ่งนึกได้ว่าแบบ
มีแบงค์ร้อยปะตำนานแบงค์ร้อยมีปะ
ไม่ไม่มันเยอะไป
ผมว่าเข้าแบงค์พันเลย
เฮ้ยเธอเหรียญมันตั้งอะ
ไม่กล้า
เหรียญมัน
วิ่งแล้วนะผมวิ่ง
ล้อเล่นล้อเล่น เก็บเหรียญก่อนปะ
ผมแบบ อื
เก็บเหรียญก่อนไหมอะเหรียญตำนานของเธอเลยนะเดี๋ยวมันหายเดี๋ยวมันรวมกัน
มสุดยอด ชอบเนี่ย
มีประวัติอีกแล้วอะ อ่ะแล้วพูดในหนังเรื่องที่ชอบสิมีเรื่องอะไร
ไม่ ไม่ใช่
เอาเดี๋ยวเฮ้ยแบงค์แบงค์ห้าร้อยผมมีประวัตินะบอกเลย
ที่ชอบบ้างที่เราไปดูมา แบงค์ห้าร้อยมีประวัติเออฉันชอบอ่ะฉันชอบการมีประวัติในทุกๆเรื่องของ
โอเค เออมัน มันดูแบบ
เธอแล้วเธอได้ใช้เงินกันบ้างไหมอะทำไมมีประวัติทุกอย่างเลยอะ
แบงค์แบงค์ห้าร้อยเนี่ยผมมีประวัติมาก
อ่ะเล่ามา
แบบว่า คือ น้อง
มันน่าจะโชกโชนอยู่แหละดูความนี้มันดิเห็นปะ
เออ มันดูแบบ
ต้องพูดเลยว่าแบบ พูดว่าไงอะผมเป็นคนได้เงินจากแม่ไม่บ่อยไงอะไรเงี้ยส่วนมากจะเป็นพ่อให้แล้ว
เออ อ่า
อยู่ๆแบบ เขาเอาแบงค์ห้าร้อยไว้ให้ผมรู้สึกว่าอยากเก็บ
อืม
แล้วประเด็นประวัติมันอยู่ตรงที่พี่ชายผมเปิดแบบไม่มีค่ารถแท็กซี่อะ
อืม
ก็แบบผมนอนอยู่อีกแล้วมันก็มาเปิดแล้วก็ อะไรวะหยิบไปมันต้องกลับเอแบกไง
อืม
ก็แบบนั่งแท็กซี่แพงแล้วก็แบบ ไลน์มาตอนผมตื่นอ่ะเฮ้ยกูเอาตังค์มึงไปห้าร้อยนะอะไรเงี้ยในกระเป๋าผมว่าเฮ้ยอะไรเนี่ยมันไม่ได้นะแบบมาให้
แบงค์นั้นไม่ได้แบงค์นั้นคือแม่เออ
ผมก็บอกว่ามึงไปเอาใบนี้คืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เออ
มันก็เลยไปหามาคืนให้แล้วก็
เฮ้ยหามาได้ยังไงวะ
จริงๆไป
ไปต่อสู้กับโชเฟอร์รถแท็กซี่เหรอ
ไปไปเอากับแท็กซี่มาคืนได้ก็
บ้ามันเป็นเขาก็โกหกเธอปะเนี่ย
ก็ก็คือเนียนๆนะแบบว่าเดี๋ยวหาใบอื่นให้
อ๋ออันนี้สมมติสมมติว่าสมมติว่าคิดว่ามันเป็นใบเก่าแต่จริงๆมันเป็นใบใหม่แล้ว
แต่ผมใจใจผมก็ยังเป็นใบเก่าอยู่ไง
อ้าวโอเคมันเป็นใบเก่าเป็นใบเก่าเออ
โอ้โหย อ่ะเอาไปนี่ใบเดียว
เฮ้ยจำได้จำได้สามแปดศูนย์
เออซื้อหวยนะคะ
เฮ้ย
ใบแล้วนะคะถ้าไม่ซื้อก็
ถ้าออกมานี่ขนลุกเลยนะฮะ
คนรู้ว่ากันตั้งเหรียญจริงนะคะบอกไปเลยหนึ่งอย่างที่ตอนนี้ขึ้นเทรนด์ Twitter ก็คืออยากปีนต้นงิ้วมันยังไง
อ๋อไอซีน
ความชั่วร้ายของเราเธอความชั่วร้ายของเรา
ใช่ แล้วก็ยิ้มด้วยนะ
อืม
โพสแล้วก็
อืม
เธอรู้สึกเธอเป็นคนร้ายมาในซีรีส์อ่ะ
ยิ้มอ่ะไม่แบบ
ใช้ตัวตนจริงๆปะ
รู้สึกยิ้ม
<laughs> ตัวตนจริงๆปะเนี่ยถามจริง
ดูแบบ นรกก็เป็นแค่ชื่อน้ำพริกจริงๆอ่ะแบบ
ใช่ไหม
อืม
แล้วก็ปีนต้นนี้มันเจ็บปะวะเฮ้ยมีการมีการโพสต์
ยิ้มด้วยอ่ะ
อืม
status ถามเพื่อนวะแล้วเพื่อนเขาก็จะมีความเชียร์ความอะไรเนาะเออชีวิตจริงเคยอย่างนั้นไหมคะ
ฮะ
ชีวิตจริงเคย
แบบเคยโพสต์อะไร
ปีนต้นงิ้ว
อืม
เคยปีนต้นงิ้วไม่เคย
inner มันยังไงตอนเล่นอ่ะ inner มันยังไงฉันจะเอาให้ได้เลยนะนางคนนี้
เออ
ก็แบบมีแบบ มีแบบรู้สึก แย่อยู่แต่ว่า
อืม
อ่าไม่เป็นไรโพสต์โพสต์แบบ มีแบบ อะไรวะ
อันนี้คือในชีวิตจริงแต่ซีรีส์อันนี้เล่าเรื่องอะไรอยู่อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ในซีรีส์ไง
อืม
ก็คือมันโพสต์โพสต์แบบ ปีนต้นงิ้วจะเจ็บไหมแต่ว่ายิ้มไง
เออ
อ่า
ยิ้มแบบ
อืม
เออก็เราชนะไงเราอยากปีนไงคือ
เป็น
อยากปีน
ถูกแล้วเธอทำถูกเธอทำถูกมันเธออยากปีนเธอทำไมอ่ะเราเป็นมือที่สามของเขาเราก็ต้องปีนต้นงิ้วถูกต้องผิดศีลข้อสามกาเมสุมิชา
จริงเหรอ จะเวรมณี
ท่องไม่ได้นี่ไม่ใช่ชาวพุทธนี่ไม่ใช่ชาวพุทธแล้วนะคะอีกหนึ่งท่านนะคะ เธอเธออันนี้เอออันนี้อยากถามเรื่องจริงๆคือสมัยเนี้ยซีรีส์วายอ่ะทุกๆเรื่องอ่ะมันจะเกี่ยวพันกับวิศวะเยอะมากในวิศวะมันเป็นแบบนั้นจริงๆไหม
อื
มันมีความแบบ
ม จริงๆมันมีนะครับ มันมีแต่ว่า
หรอ
เขาก็ สมัยนี้มันก็เปิดเผยแล้วป่ะมันไม่ไม่จำเป็นต้องแบบ ปิดบังกันแล้วอะผมก็เห็นมีอยู่นะที่เขาคู่คู่กันนะแต่ก็
อืมอืมอืม
ผมก็มองปกติแล้วแต่ผมไม่รู้ว่าสายตาคนอื่นเขามองยังไง
อ่าอ่าแต่วิศวะมันดูแมนไงถูกไหมล่ะพอคนภายนอกมองเข้ามามันจะดูแมนไม่ใช่เหมือนแบบนิเทศต่างๆที่จะมีความจริตจักรแบบ
มันอาจจะดูเท่
แต่แต่นางสาวแต่แต่
นี้ นะฮะ แต่แต่อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยถาปาดต่างๆที่จะมีความแบบอ่าอะไรอย่างนี้แต่วิศวะมันดูแมนไงมันก็เลยดูมีความแบบ
อ่า หรือผู้ชายแมนแมนมันอยู่ด้วยกันแล้วมันมันดูน่ารักปะหรือไง
หรอมันต้องมี หรอ
อาจจะเพิ่มความเท่น่าจะ
ใช่ไหม
เธอมองน่ารักไหมเธอมองน่ารักไหม
ลอง อ่ะมันอาจจะดูเท่ๆไม่ลองคณะประมงบ้าง
อืม
เออเห็นไหมชวนกันไปตกปลา
เกษตรอะไรเงี้ย
กลรักประมง
เออ
เออดีไหมเรื่องต่อไปเลยกลรักประมงฝากคุณอ่านด้วยด้วยให้คุณอ่านไปทำต่อก็คือตอนเขาไปจีบกันก็คือไปตกปลา
ฝากผู้จัด เออ
ฉากตกน้ำอะไรเงี้ย
เห็นไหม
อืม
ได้นะแล้วต่อ
ขายบอร์ด
เฮ้ยเห็นไหม
สร้างสรรค์นะ
เอามาละ
เป็นนางสร้างสรรค์
เรื่องต่อไปให้บอลเล่นอีกเรื่องนี้
เออ
มาเลย
เป็น
แห
อืม
คิดว่าเขาอยากแห่กันดิไปแกวันนี้เราไปเด็กกันนี่เราอยากแห่
อืม บนเรือบนไล
แกมันไม่ได้ไงไม่ไม่มีแกกิน
ห้ามดมนะ
ทำไมผมคุ้นอันนี้จัง
อ่าหยิบไปเลยหยิบเลยหยิบเลยหยิบเลย
พอแล้ว
มันมีตั้งหกแก้วเนี่ย
หนึ่ง อ่ะ
ให้ใครอันเนี้ย
เฮ้ยนั่นคืออะไร
ให้ใครให้พี่โซ
เธอทำไมถึงไม่เลือกหนึ่งถึงหกเธอไปเธอเลือกหยิบบ้า
เออใช่
ซีอิ๊วดำนั้นอ่ะ
อีกอันหนึ่งนี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอามันต้องมีอามันต้องรับผิดชอบด้วยกัน
อีกอันให้อ่าน ย่าอ่านต้องรับผิดชอบด้วยเพราะย่าอ่านเขียนบทง่ายเร็วๆหยิบให้อย่างหนึ่งหนึ่งถ้วย
อืม อ่านมา
เอาเอาให้พิธีกรก่อนให้งั้นนะ
อ่ะพิธีกรให้ใคร
เอาโมให้ใคร
อ่ะนี่ครับ
ค่ะ
นี่เหล้าเหรออันนั้นเหล้าแน่เลยอะ
เอ้ย
ดีงู
อุ้ยของดีเหอะ
ซี
ดีงู
เอายัง
ดีงูเหรอ
จินตนาการเขาเก่งนะ จงจินตะนะคนเนี้ย
ขอน้ำเปล่าด้วย
รับบท
ขอน้ำเปล่า
รับบทนางจิน
น้องจินน้องจินดีงู
มันคืออะไร
ดีงูคืออะไรวะ
ทางรายการจะเอาดีงูมาให้กิน งงแต่อันนี้ง่าย อันนี้กินได้เลยเอามาเจ็ดแก้ว
เออ
เปลี่ยนนะเปลี่ยนเปลี่ยน
ไม่ไม่ถ้าถ้าถ้าก่อนก่อนกิน แล้วทายถูกผมกิน
อ่าได้
ทายว่ามันคืออะไร
พี่ดมไปแล้ว
ให้ฉันทายเลย
พี่ดมไป
ฉันได้เลย
ผมผม
วันนี้
ดีกว่า
ถ้ากูกินคนอื่นก็ต้องกิน เอามาน้ำอันนี้นะคะ
อันนี้อะไร
คือ
อันนี้ชาเขียว
น้ำที่น้องหยินเลือกให้พี่โซนะคะหยินโซหยินโซน้ำในวันนี้ก็คือยาแก้ไอค่ะ
อะไรอะไร
อันนี้นะคะ ชาเขียว
ใช่ไหมถูกไหม
ไม่เห็นยากเลยโอ๊ย
อะไรผิด
น้ำเชื่อม
กินก่อนกิน
อันนู้นผิดฉันถูกใช่ไหมเดี๋ยวฉันเลือกให้
เรื่องเรื่องหินนะ
เลือกเรื่องให้หยิน
เอ้า
ใช่ใช่ใช่ถูกแล้ว
ใจหลับ หวานจริงเลยอ่ะ
ได้ปะ
ขึ้นแล้วนะ
ได้ปะ
หวานจริง
อร่อยไหมอันนี้ยาแก้ไอก็คือช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบว่าเออเราต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ
โควิด
ก็ทานยาแก้ไอเข้าไปได้เลย มันก็มันง่ายมากเอามาสักอีกสิบถ้วยได้ไหมตรงนู้นมีขวดไหมเราเล่นเราเล่นเราเล่นวอพี่ให้วอเป็นตัวแทนในการเลือก
ได้เลยครับ
วอจะปานีหยินเอาวางไว้ ให้เขาเลือกว่าเขาจะทำร้ายคู่ของเขาหรือเขาจะเอ็นดูคู่ของเขา
เอาเอาออกไปได้เลยเขาไม่เลือกปานนี้ผมแน่นอน
ไม่แรงมาก
ผมว่าอันเนี้ยมัน
เฮ้ยง่ายนะน่ะ
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้วหยินทายก่อนนะ ก่อนที่จะกินนะ ว่ามันคืออะไร ถ้าทายถูก
เขาเปลี่ยน
หยิบที่เหลือให้เขาคิด
อยู่แล้วอยู่แล้วว่าอยู่แล้ว
ได้เลยให้ทุกแก่ท่าน
อืม ซีอิ๊วดำ
เธออยากให้เขาดมมาให้เขาทายเลยคืออะไร
เอ้าผมก็ต้องดมวันนี้
ต้องดม
ไม่ได้
สิเว้ย
ให้ดมนิดนึงนิดเดียวนะอืมแค่นี้
โอ้โหได้แต่กินหอม
เอ็นดูสิน้ำหอมกันมาค่ะ
ถ้าถ้าถูก ผมกินสองสองแก้ว
อุ้ยแรง
โอ้ย
แก
กากานะ
แกสู้ แกสู้ฉันให้เวลากันหนึ่งวันในการตอบอะแกไปเลือกตอบคำถามที่ดีที่สุด
มีใบไหม
คิดออกมา
มีใบไหม
ฮะ
ใบใบนิดนึง
กอไก่ขึ้นต้น
กาแฟกาแฟ
ไม่ไง
เธอก็ไปใบ้ของง่ายเกินไปไหมอะ
กินเองปะ
ลืม
โอ้โหขมเลยอ่ะ
ตึบเดียว
โคตรแย่อืม
ขอน้ำไหม
โอ้กาแฟอะไรนะพี่
แต่ไม่หรอกเอาจริงๆมันเป็นกาแฟที่ไอ้นี่ที่แย่
บ้า กาแฟที่แย่เลย
กินกันบอกบ้าว่ะ
โอ้โหขมอ่ะ
ยังไม่ได้กินเลยมารู้อะไรของ
ไหนลองจิบให้
เดียวฉันมะเขือเทศไปแล้ว
อืม
รู้เรื่อง
อึบเดียวอึบเดียว
มันกินซอสมะเขือเทศ
อ๋อน้ำก่อน
อ่าอ่าอ่า
เติมไหมมันจะอยู่เยอะๆอุ้ยมันคน
โอ้ย
ตาค้างกันตีสี่อ่ะ
แล้วพุ่ง
เปรี้ยวอ่ะมันมันเปรี้ยวจัง
กาแฟเสีย
กาแฟที่บูดแล้ว
กาแฟเสีย
มันเป็นกาแฟที่เสียแล้วก็คือเอามาคนลงกันเมื่อกี้
แล้วเหลือสองช็อตสุดท้าย
เมื่อกี้ใครเขาพูดอะไรนะ เธอจำเธอจำสัญญาที่เขาพูดไปได้ไหมคะ
ถ้าเกิดถ้าเกิดทายถูกนะ
ไม่น่ากอไก่เลย น่าจะแบบสระอาหรือว่า
เดี๋ยวกูกินสองแก้วเลย
เออ
อ่า
ต่อบทต่อใจ
เอ็นดูอ่ะ
เขาจำเขาจดฉันจดฉันจำนะ
ป้อนไหมคะ
ให้เลือกแก้วไหนก่อน
คุณวอคะ มันแย่ทั้งคู่ฉันบอกเลย
จริงวะ
โอ้
จริง
เรื่องจากอันที่มันน่าจะแย่กว่า
มันดูภาพมันดูสวย
มันคือยาพิษ
สับปะรดไม่ใช่น้ำส้ม
เธอเคยดูสโนไวท์มะเธอเคยดูสโนไวท์มะที่มันคือแอปเปิลน่ะแล้วมันดูสวยแต่จริงๆมันแย่
ไม่ใช่มั้ง
มันหมดอายุ
อุ้ย
ไม่ได้ชนะขนาดนั้นเนาะ
ของใครเนี่ยใครเยี่ยว
เว้ย
ไม่มี เห็นหน้าตากูเป็นคนแบบนั้นหรือ
ทีมงานเขาไม่โหดร้ายขนาดเรามั้ง
เออ
น้ำน้ำให้น้องเลยค่ะ
เดี๋ยวกินง่าย
ง่าย
ได้ปะ เออ
ผมมากับดวงวันนี้
และแก้วสุดท้าย
เนี่ย
สุดท้าย
ค่ะ
ยังหยีอันนั้นอยู่เลย
อืมกี่ลูกเนี่ย
หน้าพออ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะ
อืม
น้ำลายจำพุ่งแล้วค่ะเหมือนได้ทานส้มตำไปในตัวด้วย
นี่ค่ะ
เปรี้ยวปะ
ถึงสวงนะ
ถึงซวงเนาะ ได้อยู่มะ
ไส้ขาดไปแล้ว
แต่ผมว่าไม่เท่ากาแฟ
เออกาแฟคือแย่มากเราไม่เป็นกาแฟข้นๆเนาะ
ถ้าผมไม่กินกาแฟด้วย
จริงหรอโอ้ย
โอ้ยสงสารน้องนะ ทีมงานรับผิดชอบด้วยนะคะ
ตอนนี้แฟนคลับไปเมนแล้วนะ
ทีมงานถ้าน้องท้องเสียนะคะก็เดี๋ยว
แฟนคลับเมนแล้วนะ
ถล่มแล้วเราโดนละ
แฟนคลับ หรอ
แฟนคลับคอมเมนต์แล้ว
แฟนคลับคอมเมนต์แล้วหรอทางงานปิดรายการเลย ไม่เล่นแล้วเดี๋ยวตัดตรงนี้ออก ไปเลยเล่นไปเลย อย่าร้องออกมานะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะ
อยากเล่น TikTok อ่ะเดี๋ยวจะให้น้องเล่นด้วย สวัสดีครับพี่นะ รักษาสุขภาพด้วยครับจบ
เขินผู้ชาย ผู้ชายดีดกีตาร์ให้ฟังเขิน